บ้านมันก็คือบ้านสีให้ไปยู่ไกลปันไดสุดท้ายก็ต้องหาทางอันอวยขึ้นเมื่อต่อให้ไปยู่ในห้องแอร์บ้านหลังลูหลาแต่ก็ลืมที่นอนเก่าๆห้องนอนเก่าๆคัวไฟเก่าๆเถียงหน้าห่างๆยู่บ้านเฮาบรไดอกต่อให้มันบ่งามหูงามตาบหลูหลาบบเรียบร้อยบ้านมันก็คือบ้านเป็นพื้นที่เก็บอ,อมความทรงจำความผูกพันมาแต่น้อยเป็นพื้นที่โอบกอดความรู้สึกสุกเศร้าเหงาปวง จุดเริ่มต้นของความมุศึกฮักหรือเกียดดีใจหรือทุกข์ท้อสมหวังผิดหวังเริ่มต้นอยู่ตรงนี้มันคือบ้านเฮาไงครับบ้านที <hit> ่พึ่งพาธรรมชาติใส่ชีวิตสุขทุกตามต้นทุนชีวิตบากบันอดทนสู่ชีวิตติดดินบ้อออกจากบ้านกับโบมีนาทีการงานหลูหลา บ่มีโอกาสกระแล่นคนซอกหาบ่มีรถบ้านที่ดินกระตั้งใจเฮ็ดงานเก็บเงินอดแน่อิ่มแน่มาเฮ็ดมาสัางหาสุขให้โตเจ้าของแล้วกับคนทางบ้าน ปัญหาต่างๆมากมา,กมายผ่านมาทักทายอยู่สุมือสเวนแต่หลายคนกัผพานมันมาได้เทือแล้วทเทือเล่าความฝันความหวังคือสิ่งที่ไทยบานเฮาหอบติดโตไปน้ำไปสารต่อกอฝันในสําเร็จย่างใจคนหวังเพราะเฮาสุคนเป็นความหวังของครอบครัวเป็นความหวังของหมู่บ้านและเป็นความหวังของประเทศเฮาสุคนมีคา่าดูถูกเจ้าของเป็นเด็ดขาด ความสิ้นหวังมันเกาะกลุมหัวใจสุผูสุคนได้ตลอดเวลาแต่อย่างน้อยเฮากะหาแนวเหตุแนวแก้ให้ความท้อแท้ท้อถอ,อยในชีวิตมันหายไปป่านใบไม้แห้งล้นลุ่งดินพัดเป็นใบเขียวต้นไม้พัดใบเพื่อเติบโตสัตว์บางชนิดหลอกขาดเพื่อเติบโตส่วนคนเฮาใส้ชีวิตเพื่อเติบโต เ้นทั้งชีวิตในอดีตเป็นครูสอนเป็นบทเรียนความเจ็บช้ำเสยดในห้าแข็งแกร่งขาบน้ำตาห้อยยิ้มเสียงหัวขวญที่เคยผ่านมาสิบอกเขาว่าชีวิตต้องก้าวย่างตามทางไปจังใดอันใดเฮ็ดแล้วบ่ดีบ่มักบ่สบายใจเฮาบ่เฮ็ด เขามีชีวิตบ่ต่้งจากค้นทั่วไปสุขได้ห้องให้เป็นมีความเป็นไทยบ้านที่ปรับโตเปลี่ยนแปลงใส่ชีวิตตามยุคตามสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปโหยหาความสุขในอดีตและอนาคตพยายามเพียรให้เจ้าของมีความสุขอยู่สูมือสูเวน้นแต่ความสุขที่หลายคนแลนบนนำหามันอยู่ใสกันแน่มันอยู่ทึงตึกสูงเสียดฝ้ากลางเมืองหรูหราหรืออยู่ที่ใจของเขาเอง สุขแต่ละคนบ่คือกันสุขของไทยบ้านเฮาอาจบรเิเคตให้คนอื่นมีความสุขนำ้ำเพราะความสุขที่แตกต่างกันกรเฮตให้วิถีที่แตกต่างในเมืองกับกลางทวงหน้าปลาเข่ามันต่างกันแมนอยู่วารายคนห่ยหาการคื้นถินฐานบ้านเกิดแต่ด้วยภาละหนาทีวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไปเฮตในคนออกจากบ้านไปเป็น10บ0ปีก็บบทันได้กลับเมือบ้านอยู่ ราะว่าอีหยังสิเปียนไปไกลปันใดโดนปันใดไทยบ้านก็คือไทยบ้านยังหากินหาอยากพึ่งพาธรรมชาติพื้นให้พื้นหน้าป่าเขาอาจสิเปี่ยนไปตามระบบนายทุนแต่มันบบได้หายไปใสสุขคนปรับเปลี่ยนการใส่ชีวิตให้เจ้าของอยู่ในยุคสมัยใดอยู่แม้ว่าภาพในอดีตมันค่คอยๆเลื่อนหายไปหลาย